อ้าสวัสดีทุกคนแล้ววันนี้เราอยู่กับเกมใหม่อีกเช่นเคยคล้ายๆ Home Sweet Home เลย เออแล้วก็เออกูจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ที่หน้าจอแล้วกันก่อนอื่นเลยเราจะมาเกิดกันในโรงพยาบาลโง่ๆดูซิมันได้ฮีมีเฮียอะไรเลยเนี่ยไฟก็มืดมันไม่มีปัญญาจ่ายค่าไฟกันอีกแล้วหรือไงทำไมเกมผีมันต้องไม่มีปัญญาจ่ายค่าไฟกันตลอดเลยวะ ทำภาพมันสว่างสว่างว่างไม่ได้หรือไงหรือว่าตามึงจะบอดไอ้พวกผีหน้าโง่ร่างกายกูอยากปะทะเว้ยเออตอนนี้เราอยู่กันในที่เออเออแล้วที่นี่มันที่ไหนเออเอาเป็นว่ากูไม่รู้แล้วกันว่าที่นี่คือที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดอเออลองเดินโง่ๆดูโอ้ประตูล็อกมึงเอากูมาปล่อยไว้ที่ไหนไม่รู้กับไอ้แค่เปิดประตูมึงยังไม่ให้กูทำเลยไอ้ผีเหี้ยเออนั่นเหี้ยเลยนะเอาดูสิมีประตูด้วยเออเนี่ยเลยนะ ฮ่าทุกคนดูสิเออมันโยนได้ด้วยเอาชิบหายแล้วมีเฮียอะไรตามมาหรือเปล่าวะเนี่ยวิ่งก่อนเลยสิคุณเลยอยู่ดีๆไม่ได้ยังไม่ต้องสร้างแต่ปัญหาจริงๆเลยตัวกูเนี่ยอ่านี่ประตูเข้าประตูก่อนเอาชีวิตรอดแล้วแล้วแล้วตาทุยเออนี่อะไรเนี่ยเออนี่มันคือผ้าก๊อซ เออเออเก็บผ้าก๊อซได้หรือเปล่าเอ้าเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้แล้วมึงจะวางไว้ทำไมไอ้ผู้สร้างเกมนายโง่ เออเราต้องมาเดินดูทางนี้กันต่อเออประตูทางนี้มันปิดนี่นา เออนี่คืออะไรเออมันคือนาฬิกาหน้าโง่มันอยู่ทำอะไรวะ ช่างแม่งอีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างเออ oh shit อ้า ชิบหายแล้วเอาไปเลยจิ้งเหลนหน้าโง่อย่าตามกูมานะเว้ยผีสี่ขาหน้าขาวเออมันไม่ตามมาดิวะเออมึงเอากูมาปล่อยไว้กับตัวเฮียอะไรวะเนี่ยเออแล้วที่นี่คือที่ไหน เออก็ได้ช่วยกันด้วยอ้าเสียงนาฬิกาจากที่ไหนวะเนี่ยกูตกใจเว้ยหยุดทำเสียงกริ๊งกับพวกนาฬิกาหน้าโง่กูกลัวอ้าวนี่เปิดประตูก่อนใช่แล้วต้องเปิดประตูเอาเปิดสักทีสิพวกประตูหน้าโง่เอ้ก็แค่นั้นแหละ อ้าเอ้ไม่สิข้าหมายถึง อ้า โคตรน่ากลัวเลยว่าดูสิโคตรน่ากลัวกูต้องกลัวใช่ไหมเอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามานะโอ้ยกลัวจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาเลยนะกูกลัว แม่ปัญญาจะเดินยังไม่มีคิดจะมาไล่กูไอ้พวกผีไม่สมประกอบเฮ้ยไอ้ผีหน้าโง่มึงอยู่ไหนลูกของมึงอยู่นี่ไอ้ผีหน้าโง่ลูกของมึงจะข่มขืนกูแล้วไอ้ผู้สร้างเกมมึงเอากูมาปล่อยไว้ที่ไหนเนี่ยมึงดูสิมีตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้อยู่เต็มหมดเลยอ้าไอ้พวกในโรงพยาบาลมาแพ้พวกตัวหน้าโง่นี่จริงๆจะบอกนะว่าพวกโรงพยาบาลพวกนี้มันออกพวกหน้าโง่นี่ฆ่ากันนะโคตรน่าสมเพชเลยมึงโดนผีพวกนี้ฆ่าได้ไงวะเนี่ยปัญญาจะเดินมันยังไม่มีเลยเนี่ยมึงดูสิมีอะไรน่ากลัวกว่านี้หรือเปล่า เออเออนั่นเตียง ลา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 โรงพยาบาลหน้าโง่กับพวกผีหน้าโง่อีกสองตัว ฮัลโหล อ้า นี่ผีหน้าโง่มึงยังอยู่ในที่นี่อีกหรือไงมึงไม่คิดจะออกจากที่ตรงนี้บ้างเลยเหรอ ตามกูมานี่กูจะเข้าทางประตูนั้นในผีหน้าโง่ตามกูมาเลยเอเลี่ยนไม่มีผมอย่าร้องเสียงดังปากมึงเหม็นนะเว้ยแปรงฟันซะบ้างเออมึงทำให้น่ากลัวกว่านี้ได้ไหมเออนี่มันเกมผีจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยกูนึกว่าเกม My Little Pony โคตรน่ากลัวเลย หยุดทำเสียงแบบนั้นสักทีมึงรู้หรือเปล่ามันหนวกหู แล้วกูก็ตบหัวทิ่มนะผีนี่แค่นี้หัดตามกูมาแล้วทำตัวดีๆบ้างมึงจะตายแล้วยังไงเออหัดตามกูมาแล้วเดี๋ยวกูจะให้เพชรดีกรีโอเคไหม ไอผีหน้าเงอ
ปิดประตูแม่ง
เฮ้เฮ้จับกูไม่ได้ละเสียผีหน้าเงอล่อเล่ล่อเล่ได้จริง
เอาชิกูขอโทษ เอ่อกูขอโทษ
ไอผีจะไปแดกตูดกูแล้วเออเสือกรู้ทางการใช้ประตูอีกไอผีฉลาดเอ้ยมึงช่วยทำตัวโง่ๆเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้หรือยังไง
อ้าอย่าทีประตูทีพวกผีบาปนะกูกลัวนะเว้ย
มันจะตามมึงงับตูดกูแล้วบายสี่คูณร้อยเลยหนุมานจาสมรครั้งนี้แหละมึงจะได้เปิดตัวนักวิ่งทีมชาติไทยคนใหม่โอเคมาเปิดประตูก่อนไปแล้วแล้วสิว่าพวกประตูขึ้นสนิมเออโอเคไปละ
เฮ้อกูรอดแล้วใช่กูรอดแล้ว
เออในล็อกเกอร์นี่ไม่มีที่อะไรเลยเย้ ไม่มีใคร อ่านี่มึงอีกแล้วเหรอไอพีนอนชาเขียวมาสมประกอบเออกูเข้าประตูนี้ก็ได้วะเออ โรงพยาบาลไม่มีส้นตีนอะไรเลย <gasps> รอยเลือดอุ้มคนน่ากลัวเลยใครก็ได้ใครก็ได้ได้ยินเสียงกูหรือเปล่าช่วยกูด้วย ตำรวจกูกำลังจะโดนเอเลี่ยนงับตูดแล้วเออนี่มันเข็มฉีดยาทำเหี้ยอะไรไม่ได้เหมือนเดิมเลยเย้ตำรวจก็อยู่ไหนช่วยกูด้วยกูกำลังจะโดนผีเอเลี่ยนงับตูดเฮ้ยมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า ยูฮูมีใครอยู่ที่นี่ไหม เฮ้ย เอ้านี่อะไรนะเอ้าห้องนี้มีของเยอะเลยเก็บของไปยกครบก่อนแล้วมึงจะให้เข็มฉีดยากูไปทำไมเนี่ยมึงคิดว่าเข็มฉีดยาจะพอสำหรับการสู้กับเอเลี่ยนหน้าโง่นั่นเหรอมึงจะให้กูเอาเข็มฉีดยาไปฉีดตูดเอเลี่ยนหรือไงเออนั่นอาจจะเป็นความคิดที่ดีอาจจะเอาเข็มฉีดยาไปฉีดตูดเอเลี่ยนแล้วมันก็อาจจะบูแค่ละแล้วมันจะกลายเป็นเอเลี่ยนมีหำใช่มันจะกลายเป็นเอเลี่ยนที่สุดยอดเอเลี่ยนที่มีสองเพศในตัวเองเออแล้วไม่ดูฟังดูขนลุกแค่กูคิดว่าเอเลี่ยนจะมีหำงอกออกมาจากหน้าผากแค่นี้ก็ขนลุกมากพอแล้วเออเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย เออเสียงนาฬิกาเหี้ยดีอีกแล้วเฮ้ยประตูเปิดไม่ได้มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าช่วยกูด้วยกูตะโกนจนลำคอกูแหกไปสามท่อนแล้วเออใช่พวกคนดูไปติดตาม เฟซบุ๊ก กูด้วยเออดูนี่สิ นี่มันคือปืนใช่แล้วมันคือปืนมึงเจอกูไอ้พวกผีดิบหน้าเลือดกูจะยิงให้ไส้แตกไปเลยมึงมาเลยพวกผีดิบจิตใจวิปริตกูจะตบให้หน้าแหกไปเลยมึงมาเลยเอ้ามันอยู่ที่ไหนผีดิบหน้าโง่ออกมาเลยสิเดี๋ยวกูจะสั่งสอนให้พวกมึงได้รู้จักกับคำว่าบาปบุญไอ้พวกผีดิบใจบาปนรกส่งมาเกิดอ้าฮ่าฮ่ากูได้ปืนลูกซองมาอีกหนึ่งกระบอกรับรองกูจะฆ่ามึงยกเผ่าพันธุ์แน่นอนเออดูสิ เราเออเราจะปืนแบบสองกระบอกไม่ได้เอ้านั่นมันแย่เออขนาดเกมไม่ครับยังถือดาบสองมือได้เลยอ้าวชิบหายละกูทำเสียงดังเออไอพีดิบน้อยโง่มันต้องมาที่นี่แน่เลยเอ้าทิ้งปืนพกกูจะหยิบปืนลูกซองมาใช้ก่อนถ้าคิดว่าแน่มันก็มาเลยกูสู้ตายไอพวกผีดิบโรคจิตเออนี่อะไรเนี่ยเออมันคือผ้าก๊อซมันมีสำหรับการเอ่อพันแผลแต่เราไม่สามารถเก็บได้ไอผีหน้าโง่มันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยออกมาสิพวกผีหน้าโง่ เออชิบหายแล้วปืนยิงไม่ออกแบบนี้ต้องไปหากระสุนปืนกันก่อนกระสุนปืนก็อยู่แถวนี้นี่แหละไม่ได้อยู่ไกลหรอกเย้กระสุนปืนพวกแกอยู่ที่ไหน เออเออชิบหายแล้วเอาไปนะไอ้ผีโรคจิตให้คุณมีกระสุนปืนก่อนแล้วค่อยมาสู้กันแบบแฟร์ๆไม่ได้ได้ยังไงมึงรู้จักคำว่าแฟร์ๆหรือเปล่าเอาปิดไฟฉายสิเออเออมันไม่เห็นกูหรอกคิดว่าแน่มันก็เข้ามาเลย
คุย
ไม่กล้าสู้เดี๋ยวเดียวกูละสิไอ้ผีกระเทย